สวัสดีครับ พบกับคณิตศาสตร์ม.1 EP ที่ 8 เรื่องสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรกัน เนาะก็จะต่อเนื่องจากในครั้งที่แล้วเนาะ มาดูกันในหนังสือหน้าที่107 117ดูในหนังสือหน้า 117 เนาะ ก็ เราจะดูกันในส่วนของตรงนี้ เขาบอกว่ากราฟของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร เรามาดูกัน เป็นไงเอ่ย เขากำหนด ประโยคมาให้เรา น่าจะต้องแปลประโยคกันได้ละ เราเรียนกันในเรื่องของสมการ การแก้สมการมาเนาะ มาลองแปลกัน เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนเต็ม 2 จำนวนเป็น 3 ทีนี้จำนวนเต็ม 2 จำนวนเนี่ย เราไม่รู้สักตัวเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดเป็น 2 ตัวแปร ซึ่งในเรื่องนี้เรากำหนดเป็นตัวแปรอะไร กำหนดเป็นตัวแปร x กับ y เป็น 2 ตัวแปรที่เราคุ้นเคยดี คุ้นเคยไหม <laughs> ต่อมาพอเรากำหนดละให้จำนวนที่ 1 เป็น x จำนวนที่ 2 เป็น y เพราะนั้นเขาบอกว่าอะไร ผลบวกของจำนวนเต็ม 2 จำนวนเป็น 3 ก็ x บวก y แม้จำนวนเต็ม 2 จำนวนบวกกันเป็น 3 จากนั้นเราก็ลองแทนค่ามันดู แทนค่ามันดู ในที่นี้เขาก็เลือกแทนในช่วงของตั้งแต่-4ถึง 4ลองแทนค่ามันดู เลือกกำหนดค่า x ขึ้นมาก็ได้ จริงๆเราจะสามารถกำหนด x หรือกำหนด y ก็ได้เนาะ ในที่นี้เขาเลือกเห็นไหม เรากำหนดค่า x ขึ้นมา กำหนด x ขึ้นมาก่อน x เป็นอะไรก็ได้ เราอยากให้มันเป็นอะไรก็ได้ จากนั้นเราก็เอา x ไปแทนค่าในสมการที่เรามี เราเป็น x เป็น x บวก y เท่ากับ 3 ใช่ไหม เช่น ครูแทน x เป็น 0 ก็จะเป็น 0 บวก y เท่ากับ 3 0 บวก y ได้ y เท่ากับ 3 เห็นไหม เราก็จะได้ y เท่ากับ 3เปลี่ยนตัวแทนค่าบ้าง แทน x เท่ากับ 1 1 บวก y เท่ากับ 3 1 เป็นบวก 1 เป็นบวก ย้ายไปเป็นลบ ถูกไหม 1 เป็นบวกย้ายเป็นลบ เพราะนั้น 3 ลบ 1 เหลือ 2 เราก็เลยได้ y เท่ากับ 2 นั่นเอง นี่ไง เห็นไหมก็เลยเป็นคู่อันดับ 1 2 อยู่ตรงนี้ ถ้าว่าตรงนี้เป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็น-3 บ้าง-3 แทน x เป็น-3 x เป็น-3 เป็นลบ ลบย้ายไปบวก ถูกไหม3 บวก 3 เป็น 6 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ y เป็น 6 นี่ไง เราเลยได้คู่อันดับ-3 6 ขึ้นมา แบบนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นจำนวนเต็มเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มเพราะนั้นถามว่า สมมติ ระหว่างตรงนี้เป็น 1.5 1.5 เป็นจำนวนเต็มไหมเอ่ย ไม่เป็นนะถูกป่ะเพราะนั้นเราเอาแค่จำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้นกราฟที่ได้เราก็ดูในหน้าถัดมา กราฟที่ได้ก็เลยเป็นอย่างในหน้าที่118เป็นไงเอ่ยไหมอย่างที่บอกเคยแจ้งไปแล้วว่าเวลาเหมือนเวลาเรานับจำนวนปากกานับจำนวนคน มันเป็นจำนวนเต็มถูกไหมมันก็จะเป็นแค่จุดนี่ไงก็เลยเป็นแค่จุด แค่จุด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 ไปแต่เห็นว่านี่เห็นไหมเขามีเส้นปะแล้วก็เป็นลูกศรเส้นปะทำไมเขาต้องใช้เป็นเส้นปะเพราะว่า เห็นไหมข้อมูลมันไม่ได้ต่อเนื่องมันจะหายไปเป็นช่วงๆเห็นไหมมันจะเป็นแค่จุดเพราะนั้นมันจะมีข้อมูลแค่บางช่วงเท่านั้นการที่เป็นเส้นปะเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของการที่ว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีทุกๆที่นะ แบบนี้แต่เขามีทรงหัวลูกศรที่บ่งบอกว่า อะไรเอ่ยบ่งบอกว่าข้อมูลนี้สามารถไปต่อเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้ยาวอยู่แค่ -4 x เป็น -4 ถึง x เท่ากับ4เหมือนที่เราทำตรงตาราง เนาะ สามารถแบบต่อมาอีกก็ได้นี่ x เป็น5 x เป็น6 x เป็น7 x เป็น8 x เป็น9ก็ได้ แบบนี้ เนาะ ซึ่งมาดูต่อข้างล่าง ซึ่งจากกราฟข้างบนนี้ เห็นไหมว่านี่เขาก็บอกว่าเรียงกันอยู่ในแนวเส้นตรงเลยเมื่อ x เป็นจำนวนเต็มx เป็นจำนวนเต็มที่เพิ่มขึ้นค่า y เป็นไงสังเกตแนวโน้มถ้า x เพิ่มขึ้นดูนะนี่จาก -4 -4 มาเป็น -3 เนี่ยค่าของ -3 มากกว่า -4 ใช่ไหมแสดงว่าค่า x เพิ่มขึ้นเป็นไงค่า y ที่ได้มันน้อยลงถูกไหมพอ x มาเป็น -2 ค่า y ที่ได้ก็น้อยลงไปอีกพอ x ที่มากขึ้นอีก y ก็น้อยลงไปอีกเห็นไหมพอ x เป็น4ไหม4มากกว่า0อีกนี่0อยู่ตรงนี้ นี่0ได้อยู่จุดนี้ แต่เป็นไง4ได้อยู่จุดไหน4ได้อยู่จุดนี้เป็นไง4ตรง0เนี่ยให้ค่า y ที่มากกว่าตรง4 x เป็น4อีกเห็นปะแม้ค่ามันลดลงเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าค่า x ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ y เนี่ยลดลงเรื่อยๆเห็นไหมจากแนวโน้มของอันนี้ ไม่ได้หมายความว่า y จะลดลงตลอดนะอาจจะ y เพิ่มขึ้นก็ได้แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้ แนวโน้มถ้า x เพิ่มขึ้น y มันจะลดลงนี่แหละตรงนี้แหละเป็นความสัมพันธ์ของจำนวนเต็ม2จำนวนนี้ ซึ่งเขาบอกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น ที่แสดงความเกี่ยวข้องนี้เห็นไหมมันมีความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงเส้นกันแบบนี้ เขาเรียกมันว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปร เขาเรียกมันว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปร แล้วถ้า x กับ y ที่เรามี ถ้า x กับ y ที่เรามีเขาใช้เป็นว่าจำนวนใดๆคำว่าจำนวนใดๆหมายถึงอะไร หมายถึงเป็นจุดทศนิยมก็ได้ เป็นเศษส่วนก็ได้ แสดงว่าค่ามันมีอยู่ทุกๆที่เลยเนาะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นว่าทุกๆเนี่ย ทุกๆทุกๆทุกๆจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นทศนิยมจุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มีค่าหมดเลย เพราะนั้นก็เลยต้องเป็นการลากเส้นตรงแทน เป็นการลากเส้นตรงแทนเพื่อเป็นการตัวแทนที่บ่งบอกว่ามีค่าอยู่ทุกๆที่ทุกๆค่าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทศนิยม เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ก็มีค่าอยู่ทุกๆที่เลยเนาะ เช่น สมมุติครูเอาเป็น x เป็น 0.5 x เป็น 0.5 บวก y เท่ากับ 3 0.5 เป็นบวกย้ายไปเป็นลบเนาะ ก็จะได้ y เท่ากับ3ลบ 0.5 เหลือ 2.5 ทีนี้ครูจะซูมเข้ามาใกล้ๆเนาะ เมื่อกี้ครูเป็น 0.5 ประมาณนี้ครูลากเส้นตรงขึ้นไป นี่ไง เห็นไหม ดูตรงนี้ที่มันตัด จุดตรงนี้ที่มันตัด ดูซิค่า y เท่าไหร่ก็ประมาณ เห็นไหม กึ่งกลางระหว่าง 2 กับ 3 เลย เห็นปะ ก็แสดงว่าเป็นประมาณ 2.5 เห็นไหม ที่ x เป็น 0.5 นี่นะตำแหน่งตรงนี้เนี่ย x เป็น 0.5 ตรงนี้ก็คือ y ที่เป็น 2.5 นั่นเอง เห็นไหม ลักษณะแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าทศนิยมเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีค่าของมันอยู่ แตกต่างกันนะระหว่าง2กราฟนี้ กราฟข้างบนเขาบอกว่าเอาเฉพาะค่าที่เป็นจำนวนเต็ม เอาที่เป็นเต็มเท่านั้น ก็เลยเป็นจุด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 แบบนี้ แต่อันนี้เขาบอกว่านี่เป็นจำนวนใดๆ คำว่าจำนวนใดๆ ก็คือเป็นทศนิยมก็ได้ เศษส่วนก็ได้เนาะ ซึ่งจำนวนใดๆเนี่ย เราจะมีอีกชื่อก็คือจำนวนจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นกราฟนี้ 2 กราฟนี้ก็คือมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ลักษณะของกราฟเห็นไหม เหมือนกันเลย แบบนี้เนาะ ทีนี้เขาบอกอะไรอีก ซึ่งเป็นไงเอ่ย กราฟที่เมื่อมีกันไง ลากจุดต่อเนื่องกัน มีจุดต่อเนื่องกันตลอดเป็นเส้นตรงแบบนี้ เขาก็เรียกมันว่าเป็นกราฟเส้นตรงนั่นเอง เป็นกราฟเส้นตรงเนาะ ซึ่งเป็นไงเอ่ย สมการเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 อันนี้คือรูปทั่วไปเลย รูปทั่วไปของเขาเรียกว่าเป็นสมการเส้นตรงเนาะ กราฟสมการเส้นตรงหรือกราฟเส้นตรงเนี่ย เป็นรูปทั่วไปเลย โดยที่ x กับ y เนี่ยเป็นตัวแปร เป็นตัวแปรเนาะ แต่ว่า a b c A B C เนี่ยเป็นไงเอ่ยนี่เขาบอกอยู่ A B C เป็นค่าคงที่คำว่าค่าคงที่คืออะไรเป็นตัวเลขเป็นจำนวนเต็มก็ได้เป็นทศนิยมก็ได้เป็นเศษส่วนก็ได้เนาะเป็นค่าคงที่ก็คือเป็นตัวเลขใดๆเลยตัวเลขอะไรก็ได้ ตัวเลขอะไรก็ได้คูณอยู่กับ x กับ y เนาะ ต่อมาทีนี้เขามีเงื่อนไขด้วยว่า a กับ b เนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ได้ a และ b ตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ได้ความหมายคืออะไรคราวนี้ตัวใดตัวหนึ่งความหมายคือถ้า a เป็นศูนย์ ถ้า a เป็นศูนย์ b ต้องห้ามเป็นศูนย์ โอเคไหมถ้า a เป็นศูนย์ b ต้องห้ามเป็นศูนย์แต่ถ้า b เป็นศูนย์ a ก็ต้องห้ามเป็นศูนย์นั่นเอง แม้นี่เขาบอกอยู่แต่จะเป็นศูนย์พร้อมกันไม่ได้ เดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า กราฟที่เกิดจาก ax บวก by บวก c เนี่ยมันมีข้อสังเกตมีอะไรบ้างเนาะ สำหรับ EP นี้ก็รู้จักกับกราฟกันก่อนเพียงเท่านี้ ก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ